ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของงานจานรีโมทนะครับขนาด5หุ่นครึ่งนะครับลูกยาง5หุ่นครึ่งใสนะครับตูดจานลักษณะทุกอย่างเนี่ย 80-90% เลยนะครับเป็นธรรมชาตินะครับนะ ที่สำคัญก็คือมันพัฒนาขึ้นนะครับโดยที่ แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กหรืออีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะครับพวกกิ๊บหนีบกระดาษพวกเหรียญบาทเนี่ยไม่สามารถติดจานได้นะครับเวลามีการตรวจเช็คอย่างนี้หรือมีการแอบตรวจเช็คอย่างเงี้ยนะครับเจ้ามือปลอดภัยแน่นอนนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญบาทนะครับถ้าเป็นจานสมัยเก่ารุ่นเก่านะครับมันดูดติดทันทีนะครับเหรียญเนี้ยไม่ขยับแน่นอนนะครับแต่เนี้ยขยับปกตินะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรวจเนี่ยปลอดภัยแน่นอนในส่วนของตัวนี้นะครับคือแม่เหล็กขาวตัวเล็กนะครับเป็นกระดุมแม่เหล็กขาวนะครับ ตัวเนี้ยนะฮะดูดเหรียญบาทเนี่ยติดเลยนะครับยกเหรียญบาทนี้ขึ้นมาได้เลยนะเห็นนะฮะยกมาได้เลยนะครับแต่ ไม่ติดจานนะฮะ ไม่ติดจานนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตรวจนะครับก็สบายใจในระดับหนึ่งนะครับโอเคครับทีนี้มาพูดถึง ลูกนะครับก็เหมือนเดิมครับจะมีในส่วนของ ลูกประกอบ3ลูกนะครับเดี๋ยวผมเอามา2ลูกนะครับ ลูกงานเม็ดหนึ่งนะครับลูกงานเม็ดหนึ่งเอาออกมาก่อนนะครับ มาฟังเสียงนะครับนะฮะเสียงเนี่ย 80-90% เลย นะครับท่านใดสนใจก็ เข้ามาดูได้นะครับชุดนี้ถือว่างานสวยนะครับตรวจผ่าน นะครับทีนี้กรณีเราเล่นนะครับโดยเฉพาะออนไลน์นะครับผมบอกเลยว่าท่านเล่นออนไลน์ท่านได้เปรียบเยอะมากนะครับอย่างนี้นะครับเขย่าไปเลย นะครับเปิดแล้วกันนะครับสมมติว่าไฮโลคนแทงต่ำเยอะนะครับเรากด6ขึ้นมานะครับเห็นนะ เสียงนิ่งมากนะครับเขย่าต่อเลยนะครับ นะครับเปิดให้เห็นนะฮะ สมมุติว่า ข้อจำกัดของมันก็มีอย่างเช่นลูกงานถ้าเกิดขึ้นขั้วเอี่ยวแล้วนะครับหรือขึ้นขั้ว6แล้วนะครับมันไม่สามารถที่จะกดต่อได้นะครับเปิดนั้นก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับเราก็ปล่อยไปนะครับ ขั้ว6ถ้าขึ้น6หรือเอี่ยวเนี่ยไม่สามารถกดต่อได้นะครับเขย่านะครับเปิดมานะครับอันนี้เป็น632สมมุติว่าคนแทง6สูงเต็ง6กับ65อะไรเยอะนะครับเรากดเอาเอี่ยวมานะครับ กดง่ายครับนะฮะ เสียงนิ่งๆมากนะครับออนไลน์ต้องไม่พลาดนะผมบอกเลยนะว่าทีเด็ดนะครับและที่สำคัญนะครับ ขนาดเล็กนะฮะไม่ว่าท่านจะเล่นหน้าเสื่อหรือเล่นออนไลน์นะครับเนี่ยฮะ ขนาดเล็กประมาณ ความกว้างเนี่ย2ลูกเต๋า5หุ่นครึ่งความยาวประมาณ2ลูกครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเล็กมากนะครับพกที่ไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระเป๋าคาดเอวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือหน้าม้าท่านจะเล่นยังไงก็แล้วแต่นะครับรับรองนะครับทีเด็ดแน่นอนนะครับ มาลองอีกสักเปิดสองเปิดลองดูหน้าลายนะครับลองเขย่าหน้าลายดู นะครับเปิดเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ลูกเต๋ามาใกล้กันแล้วนะครับ สมมุติคนแทง6เยอะนะครับ คนแทง6เยอะเราไม่รู้แหละว่าในคุมไว้เนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรนะครับ เราจะกดเอี่ยวมานะฮะ นะฮะกดเอี่ยวมานะครับ กดเอี่ยวมาก็ ง่ายๆนิดเดียวนะฮะเห็นไหมฮะเสียงเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ เสียงเงียบมากนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นลูกสายยางนิ่มของงานไต้หวันนะครับ มันจะไม่เหลืองนะครับ นาน ไม่ถึงว่าไม่เหลืองนะครับ แต่เล่นไปแล้วนานนะครับ กว่ามันจะเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นออนไลน์นะครับ แยกแทบไม่ออกนะครับ ว่าอันไหนลูกงาน อันไหนลูกปกตินะครับนี่นะครับสวยครับผม สนใจก็ติดต่อได้ที่ร้านกินดีกินดีพาณิชย์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าสอบถามกันมาเยอะนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ